มาจ้ะ ยำทะเลหน้าเซเว่นเจ้าเก่าเจ้าเดิม ลูกสาวเพิ่นอยากกินเพิ่นหารกันกับแม่คนละครึ่ง บ่เว้าหลาย กิน ยำทะเล กับผักเป็นสวนคือเก่า ซดน้ำโกโก้ แซ่บหลายร้านนี้ กับทานตะวันคำใหญ่ๆ ทานตะวันปลูกเอง ผักกระถินใต้บ้าน แซ่บแฮง ซดน้ำโกโก้ มื้อนี้กินกุ้งแบบสุก กินปูแบบสุก มักหลายอีกระปู ดูดใส่น้ำปลาร้านี่อู้แซ่บหลาย สั่งพี่เขาว่า เอารสจัดๆว่าซั่น <laughs> ทานตะวันนี่คันขายนี่ก็คือ20 บาทเด้อนี่ หยุมได้4คำ แซ่บหลายคำใหญ่ๆ สดน้ำโอ้มื้อนี้แซ่บแฮง มีทานตะวันบ่หึ แต่เพื่อน มีเม็ดอัน เม็ดสะตอนี่อุ้ย แต่สิเข้ากันคัก ว่าบ่ได้เข้าไปตลาด หากินแต่อยู่นำบ้านเรานี่ล่ะ บ่ได้เข้าไปตลาดในเมือง ตลาดบ้านนอกเราก็จะบ่มีเนาะ สดน้ำแซ่บ กินกามอีปูจั่งใดบุนี่ ลูกชายมาป่วนแล้วบัดนี้
ไม่มีข้าว เขาทำไข่ดาวแล้วข้าวก็ไม่มีให้กิน เนี่ย กินอะไรอ่ะแม่ กินหน่อย
เผ็ดนะ แซ่บ โอ้วันนี้เป็นวันที่แบบจั่งซี้เลยรสชาติสุดยอดเป็นรสชาติมาตรฐานของเรา
มีอีกไหม
นี่ลูก ใช่เหรอ
เป็นไรเหรอ
<laughs> ลองกินหัวหอม
เฮ้ยเผ็ดอ่ะ ต้องหัวหอมก็เผ็ดแล้ว
ย้อน ไม่
แม่ตอนเช้าเช้าหนูฟันเมียนั้นเลือดออกอะตอนที่หนูเล่นเกมหนูไม่กินข้าว หนูไม่ใช้
อยากกินน้ำมาสั่นเพิ่นว่า ดูเนี่ย <laughs> ดูดกล้ามอีปูบ่เป็น มันบ่ได้มีอัน เอามาให้ทุบนะคะบ่ได้เอาแนวขึ้นมาให้ทุบแล้วก็บ่คิดว่าเพิ่นสิกินนำหั้นนะ อันนี้อะ เผ็ดดิดูดิดูเหงื่อแม่ดิ
ตรงนี้ดูดไม่เป็นเลย ขอเนื้อปูได้ไหมอ่ะ
ก็นี่ไงก็กำลังให้เนี่ยอ่ะ เอาใส่น้ำจิ้มไหมหรือกินแต่เฉพาะเนื้อปู
ใส่ จะเผ็ดแค่ไหน
มันเผ็ดมากอ่ะ มีแค่นี้แหละอือฮึ
นี่เหรอ
หมดไหม หมดยัง หมดแล้ว
ขึ้นมาช้าเกิน
<laughs> ขึ้นมาช้าเกินมาจันเพิ่นว่า แซ่บ แซ่บบ่แซ่บบ่เบิ่งเอาดูด4 นิ้วเลย